ปิดการขายรถยนต์ Isuzu Van 2.8 Turbo สุดคุ้มคันนี้ครับผม เราจัดส่งถึงจังหวัดเชียงรายเลยนะครับ กราบขอบพระคุณหลวงพ่อจากดอยตุงครับผม ที่ให้ความไว้วางใจสั่งปิดรถยนต์คันนี้มาครับ และให้เราจัดส่งถึงจังหวัดเชียงรายเลยนะครับ เราขับส่งนะครับ ฝ่าฝนกว่า 12 ชั่วโมงครับ ถ้ารถไม่ดีจริง ไม่มั่นใจจริง ไม่กล้าขับส่งอย่างแน่นอนครับ ทุกคันทุกราคาของเราจัดส่งถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะครับ และขอบคุณทีมงานคุณภาพนะครับ ขับส่งอย่างปลอดภัยส่งมอบรถเรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ เข้ามาที่ YouTube นะครับ ค้นหาอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคันนะครับ ขึ้นหน้า channel นี้มาครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งและเลือกทั้งหมดนะครับ ท่านก็จะไม่พลาดรถสวยๆจากเรานะครับผมสำหรับช่องทาง Facebook นะครับ กดค้นหารูปแว่นขยายนะครับ ใส่ข้อความอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคันนะครับ กดปุ่มไลค์นะครับ เพียงเท่านี้ครับผม